ใหญ่บาดมันสิเป็นน้ำข้างในเป็นหนองน้ำ บาดมันบนหันมันทำทั้งในมัน มันสิเข้าไปทางพระธาตุมันสิเป็น หินเป็นนอลงมาอย่างในถ้ำทั้งลุ่ม เพื่อน
ทำเลย
อืม บานี้เขาสิอยู่ในเขาสิอยู่ในซ่อง ซ่องมันสิคล้ายๆประตูปราสาท มันเข้าไปใน
ฟังเอาแล้วมะ
เออ มันสิตั้งอยู่ในหันเลยพวก แม่นหมด ของเขาเขตของเขาหมดปราสาทยังเหมือนเป็นถ้ำเขาไปหมด มันสร้างมาเขาไปพุ่นขวัญขึ้น เขาไปหาเขาหุ่นย่างเขาไปเลย
อ้าวไปแห้ง
ถ้าจะไป
อืม
ไปเห็นกันเด้เนาะ
อืม
อยู่ไสอีก
บานี้
เราข้ามเลย
มันละมัน
อยู่ข้างล่างนี่
มันละว่าจังซี่ปู่พศมันมันมีอยู่ว่าพศได้ละตัว บ่บอกตัว
เอ๊ะอ้าว บ่ได้นะหลวงตาเว้า
โอ้พ่อพ่อมันเห็นไอ้แม่หนูโม่เห็นว่าพ่อสอมันว่าพ่อสอพ่อสอหรอ พ่อสอได้เหรอ พ่อสอ ว่าเราไม่ได้ด้วย
อ้าวหลวงตาเว้าแล้วต้องเว้าไหม
พ่อสอ มันว่า บานี้ ทั้งทั้ง พอ มัดสิมี คล้ายๆกันว่าง่ายๆคล้ายๆคือรถมันหันว่าเป็นรถมันนั่งอยู่นั่น บานี้มัน มันสินั่งเป็นครูผัวเมียนั่งจังซี่ หลวงตาไปเห็นหรือมันสินั่งทอดกันเรื่องจังซี่บานี้ลูกมันอยู่ทางหลัง สองคนลูก ผู้หนึ่งอยู่ทางหลังพ่อผู้หนึ่งอยู่ทางหลังแม่ แต่ย่ากับแปร ฟังรวดแล้วเลยเป็นพญานาคอืม
อ๋อก็สี่ แม่ก็สี่
อืม
ยิ่ง สี่นึงก็ห้าเนาะ